สวัสดีครับ พบกับช่องรามอินทรายานยนต์ channel วันนี้มานำเสนอรถตอนเดียวครับ Toyota Revo ปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองจุดแปด โฟร์ wheel เกียร์ธรรมดา หก สปีด ตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับ คันนี้ได้ปีใหม่ สองพันสิบเก้า ไมล์น้อยนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น โล ชุดแต่งมีให้รอบคันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มโป่งล้อ แม็กใหม่ ยางใหม่ ปี ยี่สิบสอง นะครับ ใช้งานยาวๆได้เลย กับราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์ได้นะครับ ออกรถศูนย์บาท ใช้งบออกรถน้อยได้เลย ค่างวดผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถ้วน แปดสิบสี่ งวด เจ็ด ปีนั่นเอง เดี๋ยวไปชมภายนอกก่อนนะครับ สำหรับด้านหน้าของเขาตัวนี้จะมาด้วยไฟหน้าธรรมดาครับ แต่เจ้าของได้ทำการเปลี่ยนเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้นะครับ เหมือนตัว สี่ ประตูหรือตัวรุ่น E plus ตัว G นั่นเอง แล้วก็ไม่พอเท่านั้นในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับ ยังใส่ไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ใช้งานได้ดีแล้วก็สว่างในเวลากลางคืนมากๆเลย ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ หรือสีเทาจากโรงงานนั่นเอง รถมีเก็บรายละเอียดสีบ้างนะครับ เป็นบางจุดนะครับ แต่โครงสร้างเดิมเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ในส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะมีบันไดข้างแบบออฟโรดมาให้ กระทัดรัดเข้ารูปแข็งแรงนะครับ ทนทาน มาดูด้านหลังนะครับ รถทรงเดิมครับ ทรงสูงเดิมๆเลย น่าใช้งาน ด้านท้ายไฟท้ายและปกติสมบูรณ์นะครับ ไม่แตกไม่หัก มีไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับ ตัวนี้เป็นรถตอนเดียวแบบห้าขอนะครับ แบบห้าขอ นี่คือรอบนอกนะครับ สภาพสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ กุญแจมีสองชุดครับ กุญแจรีโมทหนึ่ง แล้วก็กุญแจสำรองอีกหนึ่งนั่นเอง เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะครับ นี่คือภายนอกเขา เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของตะเข็บตัวรถกันบ้าง ว่าจะเป็นยังไง ไปรับชมครับ รับชมกันต่อนะครับ ตะเข็บตัวรถหรือหัวเก๋งในรถนั่นเอง ว่าตัวรถมีพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อมาหรือไม่ หรือตะแคงข้างชนหนักด้านข้างหรือเปล่านะครับ ชมไปพร้อมๆกันได้เลย ที่เราจะแกะออกมาก็คือคิ้วยางขอบประตูนั่นเอง เพื่อจะได้เห็นโครงสร้างนะครับ จุดยึดของเหล็ก โครงสร้างได้เดิมไหมนะครับ ดูอันดับแรกหัวน็อตฝั่งแก้มครับ รอยถอดแกะคงความเดิมนะครับ ชัดเจนสีเดิมจากโรงงาน แล้วก็มาดูในส่วนของประตู น็อตประตูนะครับ มีรอยถอดแกะหรือไม่นะครับ นี่คือหัวน็อตเดิม แล้วรถถ้ามีจมน้ำนะครับ พวกหัวน็อตพวกนี้จะขึ้นสนิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ หัวน็อตไม่มีสนิม ถัดมาดูหัวน็อตด้านล่าง ของเดิมติดรถนะครับโครงสร้างประตูด้านขวา สีแลกเกอร์เดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานเล็บจิกมันจะไม่เป็นรอยเนี่ยฮะ นี่คือแลกเกอร์เดิม นะครับ สติกเกอร์ลมยางอยู่ครบเลยนะครับชายด้านล่างของกระบะหรือประตู เม็ดอาร์คเดิม นะครับถือว่ามั่นใจได้แล้วโครงสร้างได้เดิมนะครับประตู ซีลพวกนี้ของเดิมติดรถเลย นะครับ อ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังเห็นไหมฮะลอนเม็ดอาร์ค ของเดิมโรงงานจะปั๊มไว้แบบนี้ นี่คือจุดยึด ความแข็งแรง ด้านท้าย ด้านท้ายต้องแจ้งอย่างนี้ครับรถมีพ่นเก็บท้ายมานิดหน่อยนะครับโครงสร้างตัวรถด้านท้ายเดิมครับแต่ว่าเราเก็บริ้วรอยของการใช้งานนะครับพวกลากของขนของอาจจะมีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับเราเก็บให้ดูสวยนะครับแต่พวกเม็ดอาร์คยังเห็นชัดเจนอยู่ นะครับเม็ดอาร์คไม่ได้หายไปไหน ของเดิมโรงงานยังอยู่ครบ ซอกในเดิมท้ายเดิมนะครับเก็บแค่ขอบกระบะให้ดูเรียบร้อยนะครับทำสีไปให้ ท้ายกระบะยังเป็นลูกเดิมฝาเดิม นะครับ เนี่ย ของเดิม นะฮะแล้วก็จุดยึด ด้านล่าง นะครับของเดิม ทีนี้มาดู ประตูด้านซ้ายกัน สำหรับประตูด้านซ้าย เม็ดอาร์คเดิม ขอบประตูได้เดิมหมดเลยเนี่ยฮะ หัวน็อตฝั่งแก้มด้านซ้าย ที่ยึดกับบอดี้ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับ แล้วก็ประตู ด้านล่าง ไม่มีสนิมนะครับประตูเม็ดอาร์คมีครบหมดเลย อ่าโอเคนี่คือโครงสร้างของตัวรถนะครับเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของตัวภายในกันบ้างไปรับชม ได้เลยครับ เมื่อสักครู่ได้ชมตะเข็บตัวรถไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูภายในหรือ interior ตัว สองจุดแปด โฟร์ wheel ท็อปสุดของรุ่นตอนเดียวแล้วกันนะครับภายในของเขาตัวนี้จะเป็นสีดำเหมือนตัวธรรมดาเหมือนตัวท็อปเหมือนกันหมดเลยจะเป็นสีดำนะครับแต่ที่แตกต่างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบาะนะครับถ้ารุ่นย่อยธรรมดาจะเป็นเบาะผ้านะครับตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังมาแล้วแล้วก็เบาะเป็นเบาะแยกนะครับสามารถปรับเบาะอิสระได้นะครับในฝั่งคนขับและคนนั่งนั่นเอง ทีนี้อย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับพวกกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกใช้งานเหมือนในรุ่นปกติทั่วไป นะครับเหมือนกันหมดกุญแจรีโมทมีมาให้หนึ่งชุดดอกสำรองหนึ่งชุดนะครับแอร์แบ็กมีสองจุดฝั่งคนขับและคนนั่งด้านหน้านั่นเอง พวงมาลัยยังสวยนะครับ รถถือว่าวิ่งน้อยนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น โล หนังยังไม่บวม ไม่ร้าวนะฮะแล้วก็ตัวลายหนังเนี่ยยังเห็นชัดเจน ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างสวยเลย เลขไมล์แท้นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น โล รถอายุ สี่ ปีกว่าๆนะครับ สี่ ปีกว่าๆหน้าจอหน้าต่อหน้าจอวิทยุนะครับก็ใช้งานได้ปกติเล่น ยู เอส บี ต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับระบบแอร์ปกตินะครับมีตัวยิง diff lock มาให้ด้วยในรุ่น Revo ตัวนี้นะครับแล้วก็ สามารถเข้า โฟร์ High นะครับ โฟร์ Low ได้เลย บิดเอาสะดวกสบายมากนะครับที่เขี่ยบุหรี่มีให้แล้วก็เกียร์ธรรมดาจับคู่ด้วยหก speed เจ็ดเกียร์ถอย นะครับนี่คือภายในค่อนข้างสวยเลยครับบอกปีไม่ล้มไม่ยับ นะครับสภาพดี ส่วนแผงด้านข้างเองริ้วรอย รองเท้านะครับขีดข่วนไม่มี ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สวยเลยนะครับไปดูฝั่งด้านซ้ายกัน สำหรับฝั่งด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าอยู่แล้วคู่หน้าในรุ่นท็อป เก๊ะใส่ของมีนะครับในรุ่นนี้มีให้แล้วก็ book service จากเจ้าของเดิมยังมีอยู่นะครับสามารถเอารถไปเช็คประวัติเข้าศูนย์ได้เลยอย่างต่อเนื่องพรมปูพื้นมีให้แล้ว เบาะสภาพยังสวยนะครับกระจกด้านหลังของเดิมโตต้าติดรถแผ่นผ้าหลังคา สวยเดิม นะครับไม่มีรอยขี้บุหรี่แล้วก็พวกม่านบังแดดยังหุ้มพลาสติกไว้อยู่ นะครับคอนโซลด้านหน้าริ้วรอยไม่มี นะครับนี่คือภายในของในรุ่นตอนเดียวนะครับเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของหน้าตาห้องเครื่องกันบ้างไปครับ มาดูหน้าตาห้องเครื่องต่อนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่น โฟร์ Wheel เครื่อง สองจุดแปด ดีเซลนะครับ หน้าตาห้องเครื่อง พื้นฐานเดิมๆเลยนะครับ ก็ใช้เครื่องตัวเดียวกับตัว Revo สี่ประตูนะครับ สองจุดแปด หรือตัว Fortuner ก็ใช้รหัสเครื่องตัวนี้เหมือนกันนะครับทำให้เรี่ยวแรงดีมากๆเลยนะครับรอบต้นรอบกลางรอบปลาย แล้วก็ ในส่วนของความปลอดภัยมีครบนะครับในรุ่นนี้ก็จะมีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ ถือว่าเป็นตัว top line ของรุ่นตอนเดียวละ ตัวเครื่อง นะครับช็อตเบือกช็อตบล็อกเครื่องเดิมๆนะครับรถไม่เคยรื้อไม่เคยถอดท่อ cat ยังอยู่ นะครับรถกาวเดิมโรงงาน แบตเตอรี่ยังใช้งานได้ดีนะครับแบตเพิ่งเปลี่ยนเมื่อเดือนสามนี่เองยังไม่ถึงปี นะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ห้าเดือนประมาณห้าเดือนเองนะครับเพิ่งจะเปลี่ยนไป พวกท่อยางต่างๆนะครับหรือจะเป็นในส่วนของปลั๊กไฟนะครับ ท่อร้อยสายไฟไม่กรอบไม่แตกไม่หัก นะครับใช้งานยาวๆได้เลย ของเหลวเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัว แล้วก็ในส่วนของแผ่นเพจ นะครับนี่คือแผ่นเพจเดิมโรงงานนะครับรถเป็นปีสิบเก้าแท้ๆนะครับเดือนกุมภา นะครับทีนี้อยากดูให้ดูเพิ่มเติมนะครับในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับหัวน็อตรอยถอดไขยังไม่มีนะครับแล้วก็เม็ดอาร์คเดิมฝาแท้เดิมโรงงานซีลขอบฝากระโปรงเดิมนะครับสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบ เนี่ยของเดิม หัวน็อตฝั่งนี้เดิม โครงสร้างเดิมนะครับ แล้วก็ด้านใน เดิมๆเลย ซุ้ม นะครับ ซุ้มล้อต่างๆคงความเดิม คานหน้า สีเดิมโรงงานนะครับ โลโก้ R เม็ดอาร์ค นะครับ โลโก้ L ชัดเจน นะครับ ประมาณนี้ มาดูตัวจริงได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเห็นรถ นะครับ ดูผ่านรีวิว ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ อยากมาดูตัวจริงได้เลยนะครับ ร้านเราอยู่เสรีไทย ห้าสิบเอ็ด ใกล้เขตบึงกุ่มอยู่กรุงเทพนี่เอง มาไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ แล้วก็ add ไลน์เข้ามาคุยกันนะครับ เดี๋ยวส่ง location ให้สำหรับลูกค้าที่อยากดูรถลองขับดูเล่มเอกสารนะครับ มาเห็นของจริงได้เลยนะครับ แล้วก็เน้นย้ำว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกมาเซ็นสัญญาที่กรุงเทพ มีไฟแนนซ์บริการให้ถึงที่เลยครับ ทั่วไทยเสียเงินแค่ ห้าร้อย บาทนะครับ ให้ค่าน้ำมันในการจัดไฟแนนซ์นอกพื้นที่เท่านั้น ส่วนจัดผ่านแล้วนะครับ รับรถ ค่าจัดส่งบริการฟรีนะครับ ทั่วไทยเลยไม่เสียค่าใช้จ่าย นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย แล้วก็ สำหรับลูกค้าที่อยู่ใกล้นะครับ มาเซ็นสัญญาที่เต็นท์ได้เลย บริการฟรีทุกอย่าง ย้ำอีกทีหนึ่งกับราคาค่าตัวที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ราคาตามจริงเลย นะครับ หรือซื้อผ่อนก็ได้ มีไฟแนนซ์หลากหลาย ไฟแนนซ์รองรับไว้อยู่สำหรับลูกค้าที่เข้าเงื่อนไขนะครับ ติดแบ็คลิสต์นะครับ ติดล่าช้าหรือติดแท็กซิ่งเข้ามาคุยกันนะครับ ทิ้งเบอร์ไว้แล้วเดี๋ยวลองสอบถามเข้ามาดู นะ ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวตอนเดียวปี สิบเก้า เครื่อง สองจุดแปด โฟร์ wheel นะครับ ฝากไว้ด้วยกด Subscribe ด้วยในช่อง YouTube ของเรา นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
It's been three days since I've seen you.